เวลา 14:54 นาทีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังเรือนจำกลางบางขวางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้ต้องขังในโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีด้วยหัวใจโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประธานที่ปรึกษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเป็นรองประธานที่ปรึกษาโดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้เชิญอาหารพระราชทานได้แก่ข้าวผัดกุ้งและลองกองไปจัดเลี้ยงพระราชทานแก่ผู้ต้องขังรวม 5,527 คน พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวแก่ผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่แล้วตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมเมื่อพ้นโทษจะได้มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมกลับคืนสู่สังคมประกอบอาชีพที่สุจริต เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณียังได้เยี่ยมชมกิจกรรมพัฒนานิสัยของผู้ต้องขังได้แก่โครงการปั้นดินให้เป็นบุญและโครงการจิตรกรรมซึ่งใช้ศิลปะเยียวยาจิตใจผู้ต้องขังให้มีความสงบสามารถใช้ชีวิตในเรือนจำได้อย่างผู้มีอิสระทางใจทั้งยังมีโครงการอาชีวศึกษาจัดการเรียนการสอนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและไฟฟ้ากำลังในระดับปวชและปวส มีผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว3รุ่นสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้หลังพ้นโทษพร้อมกันนี้ได้เยี่ยมสถานพยาบาลและให้กำลังใจผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยด้วย